ติ๊กต็อก ถ้าผมเป็นสสแบบสสโรม ผมแจ้งจับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันที ข้อหากลั่นแกล้งคนไม่ผิดให้เป็นผิด โดยทุจริต เพื่อแสวงหาประโยชน์อื่นใด เริ่มตั้งแต่ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บหนึ่งต่อเนื่องไปมาตราสองร้อยหนึ่งโทษประหารชีวิต ลามมาถึงมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อัยการนี่นะครับท่านที่เคารพเพราะคนสู้คำพิพากษาฎีกาที่เจ็ดหกหกสามทับ สองห้าสี่สาม อัยการสูงสุด ฝ่าฝืนต่อวิธีปฏิบัติราชการปกครองใช้ดุลพินิจมิชอบไม่ใช่การใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจ หรือโดยปราศจากเหตุผล เยอะแยะไม่อ่านหนังสือกันเอง ไอ้พวกสสยุคนี้ทหารกบฏชาติเขาดึงรู้เช่นเห็นชาติ ฎีกาหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อพฤติการของจำเลยฟังได้ว่าจำเลยมีเจตนามาแต่แรกที่จะกระทำโดย ทุจริตโดยใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ของตน เห็นไหมเยอะแยะ คำถามว่าทำไมสสยุคนี้มันถึงไม่ไปแจ้งจับเหมือนผมที่แจ้งจับมาเยอะแยะแล้วตั้งแต่ปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดปปปปปช การสู้มันมีโอกาสเจ้ากับมีโอกาสชนะ คำพิพากษาฎีกาที่ เก้าห้าสามหกทับสองห้าห้าแปด ผมแพ้ชั้นต้น ส่งไปยังประธานศาลฎีกาสี่คน โดยทุจริตทั้งนั้นไม่ตอบผมตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารราชการที่ดี และวันนี้ผมดีใจมีคนหนึ่ง ที่มันทะลึ่งตอบมานะครับเรียนนายมณฑล สำนักงานศาลยุติธรรมพิจารณาแล้วว่าอย่างโน้นอย่างนี้คนคนนี้กำลังจะถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้พิพากษาทุจริตที่ศาลพระโขนง ชื่อสราวุธเบญจกุล เห็นไหมครับท่านที่เคารพวันก่อนโน้นประธานศาลปกครองสูงสุดก็ตรอมใจตายไปแล้วพร้อมเลขาธิการศาลปกครองสูงสุด เรื่องผมค้างคาใจที่อำนวยนิมมโนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมแจ้งจับผู้พิพากษาด้วย ไอ้พนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดมันบอกว่าไม่สอบเพราะไม่มีอำนาจผมว่ามึงรู้ได้ยังไงไม่มีอำนาจ จบพนักงานสอบสวนมาได้ไงของกลางทำไมเอาไปขายได้ ผู้กำกับ มันวิ่งหนี ออกไปกินน้ำชาเลยครับนี่คือการทุจริตถ้าเราสู้แล้วมันจะตกใจ เรื่องราวอย่างนี้ต้อง